ก็มีปัญหาเรื่องหัวเข่า
ค่ะ
เพราะสมัยเราเป็นนักมวยเนี่ยคือเราฝึกหนัก
แล้วก็ผ่าเข่ามาก็เล่นบอลไม่ได้ร้อย
สวัสดีค่ะ พบกับปรารถนามีวิชาหรือว่าดีเจครีมมี่นะคะ แล้ววันนี้นะคะมี่จะพาคุณไปพบกับบุคคลที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในระดับโลกกันเลยทีเดียว อยู่ที่แห่งนี้เลย ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะสถานที่ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของโรงยิมแห่งนี้นะคะชมกันเลย สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ เพชรฆาตหน้าโยกรูปรอสุขภาพดีก็คนไทยที่มากความสามารถนอกเหนือจากการเป็นนักมวยยังเป็นทั้งนักแสดง
ครับ ครับ
และยังเป็นทั้งนักร้อง
ครับ เชิญเลยครับ
ค่ะ ว้าว
ฟิตเนสมีอันนี้เราก็เพิ่มอันนี้มาใหม่ไอปีหน้าผา
แล้วก็นักมวยที่มีชื่อเสียงถ้ามาณปัจจุบันที่แบบว่าเป็นลูกศิษย์ของพี่สามารถมีใครกันบ้างคะ
ก็ของผมรุ่นแรกๆก็จะมีพวกเจริญพรเนี่ยก็เป็นแชมป์ประเทศไทยเป็นแชมป์อ้อมน้อยมีศักดิ์สงครามแชมป์มวยรอบ 6-7 รอบแชมป์อ้อมน้อยด้วย
ว้าว สุขภาพดีแบบนี้นะคะ มีเคล็ดลับอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปชมในช่วงหน้านะคะ ว่าพี่สามารถเนี่ยเขามีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพยังไงที่เราอุบอิบไว้เมื่อก่อนหน้านี้ ไปชมกันเลยค่ะ สักครู่เดียว เคยได้ยินว่าพี่สามารถเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเช่นเดียวกัน
ก็มีปัญหาเรื่องหัวเข่า
ค่ะ
เพราะสมัยเราเป็นนักมวยเนี่ยคือเราฝึกหนักก็จนมีเพื่อนเขาแนะนำให้เรามารู้จักตัวเนี้ยฮะ
อ๋อนี่ฉีกเลยดีโมเน่อ๋อฉีกเลย
ดีบูเน่เนี่ย ฮะอันเนี้ยเราก็กินฮะเราก็เริ่มลองกินดู
รู้สึกว่าความเสียวความเจ็บแป๊บๆหรือมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตลอดเวลานะคะ ก็คือหมดไป
ตอนนี้ก็เริ่มไม่ค่อยได้ยินละ
เห็นผลแบบว่าชัดเจนจริงๆเนี่ยเมื่อไหร่คะนานไหม
ผมว่า2 อาทิตย์ขึ้นนะ
อยากมีสุขภาพที่ดีแบบนี้นะคะ ไม่ยากเลยดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้อย่าปล่อยเวลาให้ล่วงเลย จนไม่สามารถที่จะเยียวยาหรือว่าแก้ไขได้ทันท่วงทีนะคะ อยากมีสุขภาพดีต้องรีบโทรติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่อยู่ตรงด้านล่างนี้นะคะ รวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ อยากสุขภาพดี อยากไม่มีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับข้อเข่าเสื่อม กระดูกต่างๆนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลย วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับพี่สามารถพยัคฆ์อรุณด้วยนะคะเพชรฆาตนายกขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ทวีศักดิ์ไวยกูลค่ะ
ครับ
อายุเท่าไหร่คะ
50 ปีครับ
50 ปี
ครับ
คุณพี่ทำอาชีพอะไรคะ
ทำร้านเสื้อผ้ากีฬาครับ
ทำเสื้อผ้ากีฬาเนาะ
ไก่ดำสปอร์ต
อ๋อ
ครับ
ค่ะ แล้วก่อนจะทานตัวนี้พี่มีอาการเป็นยังไง
ครับ
ค่ะ
<coughs> เริ่มแรกเลยก็คือ เมื่อก่อนผมเล่นบอลให้ สโมสรชลบุรี
ค่ะ
แล้วก็สโมสรสิงห์เทโร
ค่ะ
แล้วทีนี้เกิดอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า แล้วก็ผ่าเข่ามาก็เล่นบอลไม่ได้ร้อย
อ๋อค่ะ
ครับแล้วทีนี้ก็กินยามาทุกยา
ค่ะ
<coughs> แล้วก็มีเหตุการณ์ในช่วงหนึ่งก็คือว่า วันหนึ่งเราไปเล่นบอลแล้วใช้กำลังเกินที่เรามีอยู่
หักโหมประมาณนั้นใช่ไหมคะ
<coughs> หักโหม แล้วทีนี้ก็คือพอวันรุ่งขึ้น ร่างกายเรามันเหมือนกับว่า เส้นมันยึดทั้งตัวเลย
อืมค่ะ
<coughs> เป็นเวลามา2 ปี แต่ภายใน
2 ปี
ใช่
โอ้นานนะคะ
แต่ภายใน2 ปีเนี่ยเราก็ไปหาหมอจับเส้น หายานู่นยานี่มากิน
ค่ะ
นะครับจนถึงณปัจจุบันนี้
ค่ะ
ผมก็ไม่สามารถกลับไปเล่นฟุตบอลได้
อ๋อน่ะ2 ปีมาแล้ว
ใช่
ยันถึงวันนี้
ปัจจุบันครับ
ค่ะ
ทีนี้ เราไปสนามบอลเราก็ต้องไปนั่งดูเขาเล่น
ค่ะ
จากเราเคยเล่นให้เขาดู
ค่ะ
ครับ <coughs> แล้วก็ผมก็มาเจอ ยาดีบูน
ค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนาะ
ครับซึ่งเป็นชนิดผง
ใช่อ๋อชนิดผง
ครับ กล่องหนึ่งมี5 ซองนะ แล้วทีนี้ผมก็ลองดู ลองกิน เฉยๆทีนี้ <coughs> พอซองแรกปุ๊บพอเรากินไปเช้าขึ้นมาเนี่ย ความรู้สึกมันดีขึ้น
ค่ะ
เราก็กินต่อไปต่อไปต่อไปแต่ขาเราอะ <coughs> มันก็ยังคือปกติ
อืม
ยังวิ่งยังขัดยังเสียวฮะ
ค่ะ
พอซองที่4ปุ๊บ ซองที่4กินไป เช้าขึ้นมาร่างกายมันเหมือน คนปกติ มันเหมือนคนปกติผมก็ไม่รู้ว่ามัน
รู้สึกเลยใช่ไหม
รู้สึกได้เลยแล้วพอผม
ความเจ็บความปวดนี่ยังมีอยู่ไหมคะในสี่ซองเนี้ย
<coughs> ใช่ มันเหลือนิดเดียว
เหลือนิดเดียวแต่ยังมีอยู่ใช่ไหมอ๋อค่ะ
นิดนึง ใช่ แล้วผมก็ไปเล่นฟุตบอลเล่นลิงกับเพื่อน
ค่ะ
สิ่งที่เราเคยทำได้ 100% น่ะ มันได้ 90%
อ๋อ
ครับ
จากที่เคย2 ปีนั้น <coughs> คือเล่นไม่ได้เลยนั่งดูเฉยๆ
ต้องดูเขาเล่น
อ๋อในสี่ซองนี้พี่กลับมาเล่นได้90%
ใช่ ครับ 90% ใน <coughs> skill ที่เราเคยเล่น
ค่ะค่ะ
ครับ แล้วพอหมดซองที่5เราก็ดีขึ้นดีขึ้น
ตอนนั้นพี่คิดหรือยังว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรยังไงเกิดจาก
<coughs> ใช่ผมก็คิดครับว่ามันเกิดจากอะไรแต่ทีนี้ เราเห็น ดีบูนรีวิวใช่ไหม
ค่ะ
เอ้ยเราซื้อมั่วๆนึกออกปะ
ค่ะ
ซื้อมั่วๆ
ซื้อมั่วๆคือกินมั่วๆก็ไม่ได้คาดหวังอะไรใช่ไหม
ก็กินมั่วๆเหมือนกัน ไม่คาดหวังเพราะมันหมดความคาดหวังแล้วว่ามันกินมา
อ่าฮะ พอกินมาเยอะ
ทุกยี่ห้อแล้วว่า
อ๋อพี่ก็ทานมาหลายตัวแล้วเหมือนกันอ๋อ
โอ้เยอะ ครับในตอนนี้น่าจะมีแต่ยามั้งในตัว
อ๋อ
แล้วทีนี้ว่า พอเรากิน <coughs> แล้วมันดีขึ้นใช่ป่ะ เราก็ทีนี้อยากจะบอกต่อให้เพื่อนๆนักฟุตบอล รุ่นเดียวกับเรารุ่นพี่เรารุ่นน้องเราเนี้ยให้มากินตัวนี้
ค่ะเดี๋ยว
นี่คือผลิตภัณฑ์ ดีบูน ครับ ชนิดผงครับ ที่ผมกินแล้วกลับมาเล่นฟุตบอลได้อีกครั้ง ขอให้เพื่อนๆหายเหมือนผมนะครับขอบคุณครับ
เรียวมาก
ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ดีบูน ดีบูเน่ ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนช่วยดูแลกระดูกและข้อ ประกอบด้วยสารสกัดทรงคุณภาพถึง 7 ชนิด ได้แก่ คอลลาเจนจากปลาทะเล แคลเซียมแอสคอร์เบต สารสกัดจากเปลือกสน วิตามินซี สารสกัดจากขมิ้น และวิตามินดี3